ให้ดูหมาเธอต้องล้อฉันแน่แน่นี่ก็ไม่ใช่ชุดเลี้ยงหมาด้วย แล้วก็หอบลูกไปเลยเนี่ยนะ
หืม โอ้อุ๊ อะไรเนี่ย โอ้ แมว โอเค
ดูที่นี่สิ
ใช่ เราคงต้องเปลี่ยนแปลงที่นี่หน่อย
ช่วยไม่ได้
โอเค เรามีกฎอยู่นิดหน่อยที่นี่ ตายล่ะ
เชิญนั่งนิ่งๆตรงนั้นไว้นะ เจอกันมันจะต้องดี ต้องปัดและกวาดและเช็ดเล็กน้อยและจัดสลับสักที
เฮ้ยจักรจี้
ให้เราดูแลพวกเฟอร์นิเจอร์หากว่าเธอไม่คิดมากมาย
ไม่นั่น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 
แต่ถ้าไม่รับการปรับตกแต่งของเรา
นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราทำกัน
มันช่างน่าเศร้าช่วยไม่ได้
ไม่ไม่อย่าอย่าอย่าขอละมันเปราะบางมากอย่าอ่ะอย่า
มันช่างน่าเศร้าช่วยไม่
ช่างน่าเศร้าช่วยไม่ได้
โอเคพอที
ฉันว่าเราควรจะบุด้วยผ้าแนวๆ
เฮ้ย
แล้วหุ่นพวกเนี้ยตกรุ่นไปแล้ว
ไม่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 อย่า Lady
และโต๊ะพวกนี้ซ่อมไม่สักนิดผ้าม่านก็ต้องเปลี่ยนลาย
และจะไม่โปรดในรสนิยมของเรามันช่างน่าเศร้าช่วยไม่ได
มันช่างน่าเศร้าช่วยไม่ได
ไปฟ้อง
้
้
Lady ฉันบอกให้เงียบไง
นี่อึ้งเลยเหรอ แม้ทำไมเครียดจัง เดี๋ยวเราปรับปรุงให้ทันสมัยนานัง เราควรจะชมนะว่าดีไม่ใช่ว่าร้าย ไม่พอใจ
ช่วยไม่ได้
เฮ้ยนั่นของฉัน
แล้ว
ไง เออดีขึ้น
ใช่ มันทำให้ห้องดูไปทางเดียวกัน
ไม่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 
ดอกไม้เอาจริง โทนสีห้องนี้มันค่อนข้างกูกู อู้เดี๋ยวนี้มันไปสุดกู
ต้องระเบิดให้มันเสร็จแล้วในทันทีที่เราทำได้สำเร็จก็จะลบหาย
ถ้ามีเรื่องผิดพลาด
พวกเราลาค่ะช่างน่าเศร้าช่วยไม่
มันช่างน่าเศร้าช่วยไม่ได้ ใจกันไปนี้ควรจัดการหน่อยไห
เฮ้ยมานี่
ใช่
ม
มันดูเบี้ยวนิดๆไม่แน่ใจ
เลยนะ
ที่ต้องระวังจะหล่นใส่โอ้ yeah
ไม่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 อย่า ไม่นะไม่นะไม่นะ
ช่วยไม่ได้
ลูกๆฉัน Lady